For the Bible says, "What shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul?" พระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้ว่า ถ้าผู้ใดได้สิ่งทั้งโลก แต่ต้องสูญเสียชีวิต ท่านจะได้ประโยชน์อะไร และท่านจะนำอะไรไปแลกเอาชีวิตของตนกลับคืนมา เราทุกคนมีจิตวิญญาณและได้ไปแล้ว ถ้าเราไม่ขึ้นสวรรค์ เราจะต้องลงไปนรก ค่าจ้างของความบาปคือความตาย เด็กของพระทันของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงรักท่าน พระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เสด็จจากสวรรค์ ได้บุญไม้กางเขนสำหรับความบาปและฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้สวรรค์มีจริงนรกมีจริง ถ้าผู้ใดเชื่อในพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้ ท่านจะขึ้นสวรรค์สวรรค์มีจริง ถ้าท่านจะขึ้นสวรรค์ท่านจะต้องรู้จักเจ้าของสวรรค์แต่ถ้าไม่มีพระเจ้าเราจะไม่เห็นสวรรค์เพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวงสร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงเป็นความรักความรักมั่นคงพระเจ้าทรงรักเราขณะที่พระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์จากสวรรค์ได้บุญไม้กางเขนสำหรับความบาปและฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ พระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลยแต่ท่านจะได้ผ่านพ้นออกจากความมืดเข้ามาในความสว่างพระเยซูเป็นความสว่างของโลกที่ถ้าผู้ใดเชื่อในพระเยซูคริสต์ถึงแม้ว่าเขาตายไปแล้วเขาจะมีชีวิตอีก ชีวิตนิรันดร์พี่น้องนี่เป็นความจริงพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงในผู้อื่นความโลดไม่มีเลยครับด้วยว่าน้ำอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วได้ฟ้าและสวรรค์แต่โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้พระเยซูองค์เดียวเสด็จมาเพื่อท่านพระเยซูองค์เดียวตายบนไม้กางเขนเพื่อความบาปของท่านพระเยซูองค์เดียวฟื้นคืนพระชนจากความตายในผู้อื่นฟื้นไม่มีแต่ในพระเยซูฟื้นก็มี บายมีกับรับมีตื่นเพราะพระเยซูเท่านั้นเป็นบุตรของพระเจ้าพระเยซูเท่านั้นสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนสำหรับความบาปของมนุษย์ทุกคนและฟื้นคืนพระชนจากความตายและพระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลยเดชท่านจะได้ผ่านพ้นออกจากความตายมาสู่ชีวิตนิรันดร์ทำไมมนุษย์ต้องตายค่าจ้างของความบาปคือความตายเด็กของพระท่านของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์เรามนุษย์ทุกคนทำบาปและมาไม่ถึงสง่าราศีของพระเจ้าเราทุกคนทำบาปเดพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดมาจากพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศไปไปรับได้ไปไปไปรับได้เล่มนึงไปอ่านก่อนนอนละไปไปไปเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จไปรับได้เลย จะได้มีชีวิตนิรันดร์พระเจ้าโกหกไม่ได้พระเจ้ารักท่านมีที่ในสวรรค์ให้ท่านสำหรับทุกท่านที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้พระเจ้าโกหกไม่ได้สวรรค์มีเจ้าของ และพระเยซูเป็นเจ้าของสวรรค์พระเยซูเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ พระเยซูเป็นพระมหากษัตริย์สวรรค์และพระเยซูจะเสด็จมาอีกในวันที่พระเจ้าจะกำหนด และเมื่อพระเยซูเสด็จมา มนุษย์ทุกคนจะได้เห็นการเสด็จของพระเยซูคริสต์ พระเยซูเท่านั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูเท่านั้นเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวงสร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้ารักท่าน นี่เป็นความรักแท้ที่พระเจ้าให้มนุษย์ ถ้ามนุษย์ได้รู้จักพระเจ้ามนุษย์จะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักยิ่งใหญ่ ถ้าไม่รักไม่มา เรามาเพราะความรัก พระเจ้าทรงเป็นความรัก และ เราอธิษฐานเพื่อท่าน เพื่อจะให้พระเจ้าเปิดตาของคนไทย เพื่อคนไทยจะได้กลับจากความมืด มาถึงความสว่าง และจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้าเพื่อ คนไทยจะได้รับ การยกโทษความผิดบาปของพวกเขา และให้ได้รับมรดกด้วยกันกับคนทั้งหลายซึ่งถูกแยกตัวไว้แล้วโดยความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักแท้มาจากพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้คนไทยไปสวรรค์ สวรรค์มีจริงนรกมีจริง อาจารย์เคยเห็นปากนรก และรู้ว่านรกมีจริง แต่ความบาปทำให้เราไปนรก พระเจ้าไม่ได้สร้างนรกเพื่อมนุษย์ แต่สร้างเพื่อซาตานและลูกน้องของซาตานแต่ขณะที่เราเป็นคนบาปพระเจ้าทรงพระคริสต์เสด็จจากสวรรค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาสำหรับความบาปของเราพระเยซูได้บุญไม้กางเขนสำหรับความบาปของเราและฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อท่านจะไม่ตกนรกเพื่อท่านจะได้ขึ้นสวรรค์พระเยซูแบกความบาปของท่านพระเยซูเท่านั้นเป็นเครื่องบูชาสำหรับความบาปความบาปทำให้เป็นมลทินความบาปทำให้เราต้องตกนรกค่าจ้างของความบาปคือความตายเด็ก ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์จงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทางครอบครัวด้วยและไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าไม่อยู่สถานที่ก่อสร้างด้วยมือแต่พระเจ้าอยู่ที่สวรรค์และพระเจ้ามีบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์ชื่อมาริยาในโลกนี้ไม่มีพระเสด็จมาโดยคำทำนายโดยผู้หญิงบริสุทธิ์แต่พระเยซูเท่านั้นเกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์เสด็จมาเพื่อเป็นเครื่องบูชาสำหรับความบาปอาจารย์เคยเห็นนรกอาจารย์เคยตกลงในอุโมงค์มันมืดมิดและเห็นนรกและรู้ว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงและทุกคนต้องถามว่าตายไปแล้วไปที่ไหนถ้ายังไม่รู้ว่าตายไปแล้วไปที่ไหนท่านยังไม่รู้จักพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงไม่มีการกลับชาติมาเกิดมีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะได้ครั้งเดียวหลังจากนั้นมีการพิพากษาจงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทั้งครอบครัวด้วย พระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิต และเชื่อในเรา จะไม่ตายเลย จงเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ และท่านจะรอดได้ และทั้งครอบครัวด้วย ยายเนตร สวัสดีครับขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์มีโอกาสรู้สึกเป็นเกียรติใหญ่ที่มีโอกาสมาเทศนาข่าวดีกับคนไทย เรื่องพระเยซูคริสต์เป็นสาเหตุที่อาจารย์มาประเทศไทยเพื่อได้ประกาศให้คนไทยรู้จักพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นเส้นทางไปสวรรค์ที่ถ้าผู้ใดได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้นั้นจะรอดได้ พระเยซูเป็นพระที่เหนือบนสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องทราบไหมครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นพระวจนะพระเยซูเป็นพระวจนะ เป็นบุตรของพระเจ้าที่พระเยซูเจ้าทรงใช้มาเพื่อท่านทั้งหลายจะรอดได้ ในผู้อื่นความโลดไม่มีเลยครับ เดโดยพระเยซูเท่านั้นท่านจะรอดนรกได้พระเยซูเท่านั้นไถ่ความบาปของท่าน พระเยซูเท่านั้นเป็นบุตรของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระที่ไม่ได้เป็น ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกจะพินาศออกจากโลกนี้มีพระเจ้าองค์เดียวในสวรรค์มีสามพยานมีพระบิดามีพระวจนะและมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ปราศจากพระเยซูท่านกำลังไปนรกอาจารย์มาตักเตือนคนไทยในประเทศไทย ปราศจากพระเยซูท่านทั้งหลายกำลังจะไปนรกนี่เป็นความจริงอาจารย์เคยเห็นนรกถ้าไม่ลักไม่มาพระเยซูเท่านั้นเป็นเส้นทางไปสวรรค์ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มถ้าท่านได้ทุกสิ่งในโลกนี้แต่ต้องสูญเสียชีวิตท่านจะได้ประโยชน์อะไรและท่านจะนำอะไรไปแลกเอาชีวิตของท่านกลับคืนมามีเงินพันล้านแต่ตายไปแล้วเอาไปไม่ได้คนไทยฟังดีๆไม่มีการกลับชาติมาเกิดอาจารย์จะพูดสามครั้งสำหรับผู้คนที่ผู้ไม่ได้ยิน